ครับสวัสดีครับ สี่ครับอะไรครับ มี โคราช ผัดหมี่โคราชมา เนี่ย นี่ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ มากินด้วยกัน อืม ครับ เส้นนุ่มเส้นหยอกนุ่มๆมีโคราชแท้ครับ จาก โนนสูง อืม ครับ เส้นมันเหนียว เหนียวแบบ นิดนิดนุ่มๆแบบ แต่คนเคย เคยกินนะครับ อีโหแต่ว่าคนไม่เคยกินว่าเอ๊ะ เส้นมันคือแปลกๆมันอยู่บ่คือเส้น ไอ้เส้นเล็กเส้นหยังเส้นมี่ยังบ่บ่คือคนละอย่าง ครับ โคราชกันเองครับ อืม ใส่หมูครับ ใส่หมูใส่ผัก พริก ปรุงเรียบร้อย ครับ อืม เดี๋ยวครับ นี่จากโนนสูงครับเนี่ย อำเภอโนนสูง โคราชแท้ๆ ไอ้นี่มีหลายหลายบ้านครับ ที่เขาเจ้า ทำ ครับ แต่วันนี้ มั่นใจได้ว่าเป็นของ โคราชแท้ โคราชกันเองครับ อืม อืม ผักของเราครับ เป็น แต่คนไม่เคยกิน ก็กิน แปลกๆหมดนะ แต่ว่า เห็นหลายคนเหรอเขาบอกว่าเส้นมันหนุ่ม มีแต่คนถามนะครับว่า เส้นมาจากไหน บอกได้คำเดียวค่ะโคราช บ้านเอง ครับ อืม หัวปี หัวปีมากพอดี อืม ยก ยกหัวปี เมื่อเท่านั้น นะ อ่ะ โอ้แซ่บครับแซ่บ อืม ยกหัวปี มีโคราชนะครับถ้า ใครสนใจ ครับ จะได้ก็ ติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ มีโคราช กันเองนะครับ เหนียว บนเหนียวครับแบบเออเออ เพราะมันนุ่ม ครับ หัวปี เด็ดการเลยครับ อันนี้ปรุงแล้วเรียบร้อยครับ ปรุงแล้ว มี พริกป่น น้ำตาลถั่วดินนี่ก็ว่าไปครับปรุงคือผัดไทย อืม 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 โอเคครับ ครับ เดี๋ยว อืม ก็ ลืม อืม อย่างไม่แบบ อืม จับครับ ผมครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กำลังใจครับผม